เอ้ยโยสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Minecraft ซึ่งวันนี้ผมไม่มีเลือด สิ่งที่จะทำให้ผมมีเลือดได้นั้น ผมจะต้องฆ่าไอ้เจ้าพวกนี้ สิบ ตัวทุกคนเห็นไหมข้างบนบอกว่า Kill Villager to unlock Villager Heart ก่อนที่จะเริ่มเราต้องกดทับทับ reload ปึ๊บปึ๊บนี่เน่ก็คือผมตอนนี้ผมมีเลือดแบบเลือดบล็อกดินนะทุกคน ซึ่งไอเลือดบล็อกดินเนี่ย ถ้าเราเดินบนหญ้าใช่ไหม เราก็จะได้ไอ saturation อ่ะ ก็คือทำให้เราไม่หิวนั่นเอง เอาล่ะ สิ่งแรกก็คือ เราต้องมาตัดไม้ก่อนหนึ่งครับทุกคน เอาไม้มา เอาไม้มา โอเค ได้ไม้มาแล้วก็ผมจะทำนี้เลยดีกว่าทำขวานเพื่อไปฆ่า Iron Golem แล้วเอา Iron Golem เนี่ยไปทำเอ่อ pickaxe นะทุกคน ไหน Iron Golem อยู่ไหน นี่ไง Iron Golem เออเจ้า มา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 นี่มานี่เก้าสิบโอเคสิบที ได้เหล็กมาห้าก้อนพระเจ้าเอาไปทำดาบแล้วกัน <laughs> โอเค stick มาแล้วก็ทำที่ขุดแล้วก็ดาบมาเลย ดาบเหล็กจัดมาเลยครับผม ก็คือเราต้องฆ่า villager สิบตัว เพื่อได้หัวใจของ villager นะทุกคน เอามาเอามา เอาหัวใจของผู้แกมา ตัวสุดท้ายตัวที่สิบตายตายอย่าเพิ่งหนีอื้อหือใส่หัวแบบอินเดีย นี่นี่ตายก็คือ villager ถ้าเรากด shift คือเราจะได้กลิ่นเหรอว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว <laughs> ผมมีจมูกว่ะทุกคน จมูกก็คือเหมือนได้กลิ่นแร่เหรอ นี่ไงมันบอกว่าเราจะได้กลิ่นแร่ไอ้ก้อนมีกลิ่นแร่ด้วยเหรอเพื่อน <laughs> เออว่ะใช่ทุกคนผมได้กลิ่นถ่านว่ะ <laughs> เออใช่ใช่ทุกคน <laughs> เฮ้ยผมได้กลิ่นถ่านแล้วก็ได้กลิ่น emerald เฮ้ยกลิ่นอะไรวะเนี่ย ดมแป๊บมันคือกลิ่น copper เหรอเฮ้ยกลิ่น copper ไม่อยากเอาอ่ะ <laughs> ผมไม่อยากเอากลิ่น copper เออข้างบนนี้น่าจะเป็น copper นะไหนลองเดินแถวๆนี้ดูซิว่ามีอะไรดมกลิ่นดมกลิ่นโห copper เต็มเลยเหลืองๆก็คือ copper ใช่ไหม <laughs> ทุกคนกลิ่นขาวๆนั่นก็คือกลิ่นเหล็กนี่เองอ๋อ นี่ผมได้กลิ่นเหล็กด้วยเหรอเนี่ยอ๋อกลิ่นเหล็กมันเป็นยังไงวะ แสบคอเลยทีนี้นี่ไงเหล็กเต็มเลยเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหโคตรขี้โกงอ่ะทุกคนก็คือพลังต่อไปนะเราต้องฆ่าฆ่าคืออะไรวะเราต้องฆ่า creeper ว่ะ creeper ห้าตัวจัดไปสิฮะเดี๋ยวผมขอฟาร์มเหล็กก่อนแล้วกันโอเคครับทุกคนจังหวะนี้ผมจะทำเตาเผาแล้วก็เอาเหล็กทั้งหมดเนี่ยมาเผาแล้วก็เราจะทำชุดเกราะกันนะครับทุกคนโอ้โหแต่จมูกผมโคตรใหญ่เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper มาจากไหนวะเนี่ยแป๊บหนึ่ง creeper ออกมาได้ไงอย่าระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดเราต้องฆ่าฮึดจ้า อตอนนี้เราฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวขาดอีกสี่ตัวขาดอีกสี่ตัวตัวนี้ตัวที่สองหน้านี้มีตัวที่สามอีแกมาเลยขอขอฟาร์มหน่อยเพื่อนขอฟาร์มพวกแกหน่อยขึ้นมาเพื่อนขึ้นมานี่แน่เอาระเบิดเฉยเลยเฮ้ยได้เหล็กมาแล้วเอาเหล็กไปทำชุดเกราะแป๊บชุดเกราะปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอาทำขวานแล้วกันผมชอบใช้ขวานมากกว่ามีดอะเพราะว่าขวานมันแรงมากๆนี่ไง creeper หรอปึ๊บจึ๊บนี่ตายไปสิฆ่าไปแล้วสามตัวขาดอีกสองตัวตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งลงมาลงมาเพื่อนลงมาปูทางให้แล้วนะอุ้ยจุบ้าตัวสุดท้ายอยู่ตรงนั้นตัวสุดท้ายเลยอะไรอ่ะกดชิปคลิกขวาเพื่อระเบิดตรงที่คุณมองอุ้ยอุ้ยระเบิดเลยว่ะปึ้มแต่มันระเบิดไม่แรงอ่ะระเบิดแค่ประมาณหนึ่งบล็อกเองมั้งเอาล่ะตอนนี้ครับทุกคนผมได้ชุดเกราะเต็มแล้วผมจะไม่ใส่หัวเพราะว่ามันบังไอ้นี่อยู่อ่ะผมใส่ไม่ได้ <laughs> โอเคภารกิจต่อไปก็คือเราต้องหา Amethyst อ่า cluster เหรออืม Amethyst เหรอดูแถวๆนี้สิน่าจะมีอยู่นะเฮ้ย Amethyst ว่ะทุกคน Amethyst ห้าอันใช่ไหมขุดมาห้าอันนะครับทุกคนห้าอันเองข้างบนนั่นอีกหนึ่งอันขุดไปเลยฮะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมีหัวใจของ Amethyst แล้วนะก็คือหัวใจนี้เนี่ยถ้ามี monster ตีเรานะทุกคนมันจะเห็นออร่าของ monster อีกตัวหนึ่งอ่ะไม่ใช่อีกตัวหนึ่งสิเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างเช่น monster ตัวนี้ตีนี่ไงออร่าโผล่มาเลยไม่ก็ตอนนี้คือสีแดงก็คือตัวที่มันจะสามารถทำร้ายเราได้สีเขียวก็คือตัวที่ไม่ทำร้ายเราโคตรโกงอ่ะทุกคน <laughs> โอเคหัวใจต่อไปก็คือเราต้องขุดแร่ diamond หรอยี่สิบก้อน โอ้ my god เยอะไปโอ้ยี่สิบก้อนเลยนะทำไงดีหาจากไหนดีเอาล่ะทุกคนผมมีวิธีหาครับถ้าทุกคนกดไลค์แร่แร่ diamond จะโผล่ขึ้นมาโอเคนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเสริมสองหนึ่งอุ้ยทุกคนโอ้ my god ทำไม <laughs> แร่แร่ diamond โผล่มาเลยอะโอเคได้เวลาได้เวลาขุด diamond แล้วครับทุกคนอีกสี่ก้อนเจ็ดสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบคืออะไรเนี่ยก็คืออืมโอ้ยผมได้หมวกมาก็คือมันบอกว่าหมวกนี้มันจะมีแสงบนหัวใช่ไหมก็คือตอนกลางคืนมันจะสว่างนั่นเองนี่ไงโอ้โหโคตรสว่างเลยอะอันต่อไปนะทุกคนก็คือเราต้องขุด obsidian สิบก้อนเลยว่ะแต่เรามีเพชรแล้วไงทุกคนน่าจะง่ายอยู่ผมขอตัดไม้ก่อนแล้วกันผมจะเอาเพชรไปทำที่ขุดเพชรกันเพื่อไปขุด obsidian ทำที่ขุดเพชรที่ขุดเพชรขุดเพชรชุดก่อเพชรกางเกงเพชรย่าเฮ้ยข้างหน้านี้มีลาวาได้เวลาขุด obsidian แล้วโอ้โหตั้งสิบก้อนเลยเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากเนี่ยเลย Oh my god บล็อกอันสุดท้าย บล็อกอันสุดท้าย บล็อกที่สิบ โอ้โห ขุดตั้งนาน ขุดตั้งนาน แตกซะเพื่อน แตก yes ก็คือตอนนี้คือเรา unlock แล้วนะ เรา unlock เอ่อ หัวใจ obsidian ทำให้ไม่มี fall damage ว่ะ จริงไหมเนี่ย fall damage ไม่มี ไหนลอง test ดูสิเอ่อปึ๊บปึ๊บ ใช่ไม่มี fall damage โคตรเจ๋งอ่ะ ภารกิจต่อไปเราต้องฆ่า Blaze ซึ่ง Blaze อยู่ในนรก มันอยู่ใน Fortress ผมต้องไปนรกเพื่อไปเอาหัวใจมันมา Let's go เป้าหมายของผมก็คือผมจะเก็บหัวใจให้ครบแล้วก็ไปฆ่า Ender Dragon ให้ได้ เอาล่ะ เราอยู่ biome อะไรวะเนี่ย biome เออมี ruin portal อยู่แถวนี้ด้วยแฮะ ได้เวลาไปหา Fortress แล้วครับทุกคน Fortress อยู่ไหนจ๊ะ Fortress อุ้ย อยู่ข้างหน้านี้พอดีเลย อุ้ย แล้วตรงนั้นก็มี Blaze อยู่พอดี กระโดดลงไป เดี๋ยวใครตีผมเนี่ย โอ้ my god Blaze มันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นไงกรง spawn ใช่ มันอยู่ข้างหน้านี้เลย Let's go ข้างหน้านี้ โอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึง ขอกันแป๊บนึง ทำไมผมต้องถือมือขวาอย่างนั้นเหรอ เพราะว่า Data Pack นี้นะ มันมีอะไรอยู่ไม่รู้ตรงนี้ ถ้าผมเอาอันนี้ออกอ่ะ มันจะใช้พลังของไอ้พวกนี้ไม่ได้เว้ยทุกคน เลยผมต้องใส่อันนี้ไว้ เอาล่ะ วิธีการก็คืออย่างนี้แหละฮึจึบฮึจึบกัน นี่ได้มาแล้วหนึ่งอัน ตัวสุดท้ายของเรา ตัวสุดท้ายของเราไม่ดูดูไปดูเออเออตาย ผมจะตาย โอเค ได้อะไรอ่ะ กด shift คลิกขวา แป๊บนึง บึ้ม อ๋อ มันบึ้มได้ ก็คือมันจะบึ้มแรงขึ้นนั่นเอง ใช่ไหม ใช่ใช่ทุกคน โห แต่จะออกไปยังไง ตอนนี้ก่อน บ๊ายบายจ้า ไม่อยู่แล้ว โอ้ย ทุกคนก็คือกด shift คลิกขวา ระเบิดแรงขึ้น จำได้ไหม เพราะว่าไอ้ creeper นั่นน่ะ มันระเบิดแค่บล็อกเร็วส่วนอันนี้ มันจะระเบิดใหญ่ขึ้นนั่นเอง โอเค ภารกิจต่อไปก็คือผมต้องตายหนึ่งรอบเหรอ เดี๋ยวของผมไม่ตกเหรอ อ่ะ ผมต้องตายจริงอะเนี่ย เออ ตายก็ตายวะ โอเค let's go เรามาตายกันเลยดีกว่า <laughs> ตายอุ้ย save your life every time you die ก็คือถ้าเราตายมันจะ save ชีวิตเรา ใช่ทุกคนเห็นไหม เลือดมันกลายเป็นเลือดของโทเทมแล้วอะเอาล่ะ ภารกิจต่อไปก็คือ Deep Slate ผมต้องขุด ห้าร้อย บล็อก เดี๋ยวอันนี้เกินไปเปล่า ห้าร้อย บล็อกเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> ทำยังไงได้ล่ะ ก็ต้องขุดใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรครับผม ไปขุด Deep Slate กันเลยดีกว่า เอาล่ะทุกคนผมอยู่ที่ชั้น Deep Slate แล้วนะ ซึ่งผมจะไม่ขุดธรรมดา ผมต้องใช้ <laughs> ผมต้องใช้ไอ้เจ้าเอฟเฟกต์เนี่ย ไม่งั้น โอ้โห ห้าร้อย บล็อกมันขุดนานนะทุกคน เอาล่ะ เราใช้เอฟเฟกต์เพื่อที่จะขุดเร็วให้ระยะเวลามันเร่งหน่อย ถ้าผมขุด ห้าร้อย บล็อกจริงๆเนี่ย โอ้โห ใช้เวลาโคตรนานแน่เลย โอเค ไม่เป็นไรครับผม เราไม่ได้ไปแข่งกับใครอยู่แล้ว เราเล่นคนเดียวนะ ขุดไปเลย ห้าร้อย บล็อก อีก สอง บล็อกเองฮึจึบฮึจึบ ห้าร้อย บล็อกแล้ว เราได้หัวใจ bedrock มา ถ้าเลือดเราต่ำกว่า สอง สอง หัวใจเราจะได้ resistance เหรอ งั้นเราไปยัง The End กันเลยดีกว่า เพราะว่าภารกิจต่อไปนี้ก็คือเราต้องขุด End Stone ว่ะ เฮ้ย End Stone ก็คือหินที่มันอยู่ใน The End นะ Let's go ไปหา Stronghold กัน วาร์ปมายัง The End แล้วครับทุกคน ผมใช้วิชานินจาคามุยแล้วก็วาร์ปมานะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะ <laughs> โอเค ทุกคนแล้วเราก็จะไปยัง The End กันแล้วไปขุด End Stone แล้วพลังอันสุดท้ายมันจะโหดสักแค่ไหนเราไปดูกันครับ Let's go ไปฆ่ามังกรกัน ก่อนอื่นขอขุด End Stone ก่อน จัดมาหนึ่งร้อยบล็อก ไม่ไกลไม่ไกล ก็คือครบหนึ่งร้อยบล็อก อะไรเนี่ย กด shift ดูข้างบนเพื่อบินวุยูบูอุ้ยผมบินได้ โอ้ my god ทุกคน ผมบินได้อ้าวผมมีปีก Elytra ด้วยดิ เอ้า อย่างนี้ก็ easy เลยสิ โอเค ขึ้นมาแล้วก็ระเบิด ระเบิดอันนี้ เห็น เห็นมันเขียนไว้ว่าถ้าเรากด shift คลิกขวาเหมือนปล่อยหายลมหายใจมังกรอ่ะ เหมือนมังกรเลยอ่ะเฮ้ยจุ๊บปุ๊บ นี่ไง เราปล่อยได้ โอ้ ระเบิด ระเบิด โอ้ย หมดยัง End Crystal หมดยัง หมดแล้วครับทุกคน อันนี้อันสุดท้าย จัดมา ลงมานี้แล้วก็ระเบิดไป โอเค ตอน ตอนนี้ผมแบบเตรียมเตียงไว้แบบโคตรเยอะเลย ได้เวลาระเบิดมังกรแล้วครับทุกคน แต่ก่อนระเบิด แต่ก่อนระเบิดเราต้องวางหินไว้ก่อน วางหินไว้ วางหินไว้ ลงมาแล้ว มันลงมาแล้วครับทุกคน ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว มาแล้วจ้า ลงมาแล้ว ค่อยๆลงมานะเพื่อน ค่อยลงมา อุ้ย มันระเบิดเลยเหรอ เดี๋ยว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  ไม่ได้เตรียมการไว้ โอ้ โอ้ ผมจะตาย ผมระเบิด เอ้า เอ้า ผมไม่ตาย ว้าว ผมไม่ตาย วายวาย ผมไม่ตาย ผมไม่ตาย ก็คือผมจะระเบิดอีกรอบนึง ผมจะระ ระเบิดอีกรอบนึง โอเค ผมก็ไม่ตายอีก อ้าว มันขี้โกงอ่ะ ผมมีโทเทม <laughs> โทเทมแบบ infinite โอ้โห อย่างนี้ก็สบายเลยสิ ผมยิงได้ไหม เฮ้ย ยิงได้ ได้ยิงได้ แต่ แต่มันยิงแบบอากาศไม่ได้ มันต้องยิงบล็อกอ่ะ ไงมันต้องยิงบล็อกอ่ะ ปึ้ม เฮ้ย มันลงมาแล้วครับทุกคน มันลงมาแล้ว ขอระเบิด ขอระเบิดหน่อย ขอระเบิดอย่างนี้หน่อย แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้าย อันสุดท้าย ตายยัง เฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห นี่เรากลายเป็นตัวอะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> ผมมีจมูกแล้วก็หมวกของนักขุดเหมือง โอ้ my god เอาล่ะ จบแล้วก็คือเราฆ่า Ender Dragon เสร็จแล้ว